คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับกระผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก๊กฮวยมาแล้วนะครับ <laughs> มาเหมือนเดิมครับผมไอโชควิถีแห่งกิเลนนะจ๊ะ Way of the World <laughs> ไปเลยไม่ต้องเสียเวลานะผู้ชมนะเอ้ยเอ้ย <laughs> น่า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 มาแล้วผู้ชมนะเงินทุนวันนี้อยู่ที่ 34,000 บาทนะจ๊ะเอ้ย bet แรกจะดูเชิงดูเชิงไม่ดูเชิงอ่ะเล่นแม่งเลยอ่ะเฮีย280นะลดเอาเท่านี้ก่อนท่านผู้ชม นะ เอา bet เท่านี้นะครับผมไปเทอร์โบนะผู้ชมนะ240นะครับ bet นี้นะ ดูที่จะบวกเท่าไหร่นะเฮียขอ 5,000 พอแล้วนะท่านผู้ชม คนเราใช้อะไรขนาดนั้นเนอะ นะครับบวกนิดบวกหน่อยนะก็ถอนนะผู้ชมนะ ทำตามที่เฮียว่านะบวกนิดบวกหน่อยก็ถอนนะอย่าไปเชื่อคนข้างๆที่เขาบอกให้เล่นต่อเล่นต่อเล่นเลยเล่นเลยอย่าไปเชื่อนะเอา30รอบนี้30ไปเลย นะ bet 240ครับผมรอบนี้นะไปแบบ auto turbo ด้วยนะ30นะครับ เดี๋ยวต้องเสียเวลานะเผื่อท่านผู้ชมแบบอยากดูจังหวะมันแตกเฮียก็อยากดูเฮียก็อยากให้มันแตก จังหวะแต่รอบที่แล้วแตกไปแล้วแตกแสนนะโอ้โหใจหายแวบนะท่านผู้ชมนะ มารอบนี้เฮียก็หวังว่าอยากได้สัก 5,000 นะครับเพราะว่า กำไรก็ได้แล้วนะครับได้เยอะไปแล้วได้พอสมควรนะครับ แต่ว่าอยากได้สัก เอาเล่นๆนะครับ มาทำคลิปสนุกสนานนะผู้ชมนะเดี๋ยวกลัวแฟนคลับหาย FC นะเพราะรอดูเฮียอยู่นะ ไปนะครับไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆลูกเอ้ย ไหลไปเรื่อยลูกไหลไปเรื่อยๆเอ้ยดอกนี้มาลูกดอกนี้มา 34,000นะเงินทุนตอนแรก ไปลูกไปลูกไป อย่างนิ่งนะผู้ชมนะ นะเล่นสไตล์เฮียโชคนะครับเดี๋ยวมีเพิ่ม bet ลด bet สไตล์เฮียโชคก็อยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวกดเทอร์โบบ้างไม่เทอร์โบบ้างนะแล้วแต่เหลี่ยมนะท่านผู้ชมนะดูทิศทางลมดูองศาก่อนนะ <laughs> นะครับ ก็พูดไปงั้นแหละพูดมากไปงั้นแหละนะ ก็ต้องมีอะไรตามแบบว่า ให้แบบความสบายใจของตัวเองบ้างนะครับ เหมือนที่เฮียไป บูชา กำไลลกแมวมาเอามาใส่มือข้างขวานะ <laughs> เอาไว้กดมันหมานนะครับกดมันหมานวันเลขออกก็จิ้มลอตเตอรี่ใบไหนก็หมานใบเบอร์นั้นนะ <laughs> นะ แล้วเราก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อของเราบ้างนะครับนะเอาแบบเฮียจะไม่กดแบบไม่เอาแบบเทอร์โบนะไอ้เฮีย ดูเชิงก่อน ดูเชิงเองนะดูเชิงเองนะเนี่ยสามตาพอ นิ่งนะท่านผู้ชมนะ นะ วันนี้มันเป็นอะไรวะ นะก้าวขาไหนออกจากบ้านวะ ไหลไปลูกไหลไปลูกไหลไปเฮียไหนลูกไหลไปลูกไหลไปลูกไหลไป แบบเทอร์โบแบบ auto ทีนี้ไปลูกไป10 ครั้งครับผู้ชม10 ครั้งนะ นะ นิ่งนะผู้ชมนิ่ง
ไอ้สัส
34,000กูไอ้เหี้ยหรือ27,000ท่านผู้ชม ไม่มาแฮะวันนี้มันเป็นเพราะมันกดช้าหรือเปล่ามันแบบว่ามันช้าหรือเปล่านะ เราเนี่ยมันไม่ค่อยติดนะท่านผู้ชมนะมันไหลช้าไหลนะ อึดอัดนะบางทีอึดอัดนะไอเราเคยเล่นแต่แบบเทอร์โบนะ มันแบบมันช้าท่านผู้ชมมันช้าเดี๋ยวเฮียจะต้องลด bet นะครับสไตล์สเต็ปเฮียโชคนะ ลด bet เหลือ80นะไม่ถึง100เอาถึง100ดีกว่าเอา100 100 1 2จิต2ใจบ้า ไปแบบเทอร์โบด้วย ลด bet แบบเทอร์โบนะ
ไอ้สัส
ได้ลุ้น ได้ลุ้นนะผู้ชมได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น เฮียขอเฮียขอเฮียขอหน่อย
ไอ้สัส
<laughs> ได้ลุ้นเฉยเลยอ่ะนะไม่เข้าเฉยเลยนะผู้ชม เอ้ย เอ้ยเอ้ย90นะ นิ่งนะผู้ชมนิ่ง นิ่ง มาอีกลูกมาเฮียหน่อยลูก 1,400นะ ไม่ไหลนะผู้ชมมันจะไหลยาวกว่านี้นะผู้ชมนะ 900ครับ เอ้ย เอ้ย ใจมันนะ ขึ้นขึ้นลงลงนะผู้ชมนะ bet 400ไปเลยดีกว่าไป นะแบบเทอร์โบ auto ด้วยไป นะ มันต้องเล่นต้องอย่างนี้ดิวะ ใจเรามันต้องได้ดิวะอยาก คิดจะทำงานใหญ่ใจมันต้องนิ่งดิวะเฮ้ย นะ <laughs> เริ่มขับไม่ออกเลยเฮียโชคนะสัตว์เอ้ย <laughs> ใจต้องนิ่งใจต้องนิ่งลูกไอ้น้องกิเลนจ๋า 34,000เฮียโชคเหลือ 22,000เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยหามเงยมาอีกด้วย เอ้ย มาอีกด้วย เอ้ยมาอีกด้วย เฮ้ย ได้เสียวตลอดท่านผู้ชมได้เสียวตลอดนะครับ นะมาอีกลูกไหลอีก400ไหลอีกลูกไหลอีกไหลอีก ไปลูก ครับนะครับเอากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคด้วยครับเด้อ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเด้อลุ้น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  เอ้ยบักโศกบักซัวเอ้ยบักบ่มีบุญห้ากินหัวมึงเอ้ย ฮะโอ้โหดอกนี้2,800โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหมาลูกไหลมาลูกไหลเรายาวลูก เอ้ย 15,000 มาโหลีโอ้โหดอกนี้80,000ท่านผู้ชมโอ้โห60,000โอ้โห โอ้โห60,000มาโหลีสองดอกไปเลย โอ้โห โอ้โหยิ่งกว่าที่คิดท่านผู้ชม จะแสนอีกแล้วครับผม จะแสนอีกแล้วครับผมวันนี้ จะแตกแสนไหมเอา แสนอีกรอบไหมวันนี้เอา ป๊าดเงินทุน 30,000บวกมาอีก60,000ป๊าดที่โถมึงดูมึงดูมึงดู ไม่หมานก็ไม่ใช่เฮียโชคแล้วล่ะเอา จะแตกแสนอีกไหมเอาอีก20,000เนาะ จะเป็นไปได้ไหมเนี่ยเอาไอ้ห่าเอ้ยนะครับนะ กดเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะเอา กำไรต้อง60,000กำไรต้อง60,000กูสู้อ่ะเพื่อผู้ชมอ่ะ เอาให้เวลา10 นาทีเนี่ยเอาเล่นครบ10 นาทีเนี่ยเอาจะแตกแสนไหมเอา เนี่ยกำไรกูมาตอนนี้กำไรกูมาแล้วอ่ะ เงอะอ่ะ เงินเก่าเมื่อวานรอบเราใช้ไม่หมดนะผู้ชมนะรอบแล้วแตกแสนยังใช้ไม่หมดนะ <laughs> ว่ารอบนี้ไอ้เหี้ยจะแตกแสนอีกไหมเนี่ยอ่ะ2 คลิปติดกูฮาเลยอ่ะ อ่ะ ลุ้นกันผู้ชมลุ้นกันไปนะผู้ชมอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะแชร์ไปแชร์ไป นะ นะ สู้อย่างเดียวนะเฮียโชคนะดูดินะผู้ชมไอ้เฮียใจออกทีแรกนะไม่ว่าบวกอีก60,000นะครับ3 4 5 6 7ตอนนี้กำไรอยู่40,000ตอนเนี้ย45,000ตอนเนี้ยกำไร45,000ตอนเนี้ย โอ้ย นะ ใจเย็นนะครับผม จังหวะมันเป็นไรวะเน็ตเป็นไรวะเนี่ย ร้อนร้อนร้อนลุ่มร้อนลุ่มท่านผู้ชมร้อนลุ่มร้อนลุ่มนะครับตอนนี้กำไรอยู่40,000แล้วเนี่ย กูจะเล่นนะ เนี่ยอ่ะ4,000เนี่ยสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมมา เสียก็เสียได้ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ แต่เราลุ้นไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากำไรตอนนี้มาละ40,000แล้วโอ้โหอิ่มอิ่มสุดๆนะ หมานยิ่งกว่าหมานะ รอบที่แล้วยังใช้ไม่หมดเลย <laughs> ไปอีกลูกไปอีกลูกไปอีกลูกไม่แตกแสนให้เฮียหน่อยลูก คลิปนี้ขอแสนหน่อยลูก ไปอีกลูกไปอีกอย่ารีรอลูก ได้เสียวท่านผู้ชมได้เสียวนะ ได้เสียวได้เสียวได้เสียว นะครับ เฮ้ยอีกนาทีเดียวอีกนาทีเดียวอีกครบ10 นาทีแล้วเว้ยเฮ้ยอีก10 ครั้งครับผมไป กำไรมาแล้วเว้ย ปรบมือปรบมือ โอ้ยซาวอยู่ไหนไอสัตว์ ปรบมือปรบมือเฮียหน่อยครับผม นะ นะโอ้ยนะครับเนะเอ้ยหมานอีกแล้วมือนี่เฮียโศกเฮียโศกบักโศกบักโศกบักหมาน <laughs> ปรบมือปรบมือ ไปอีก10 ครั้งครับผม สู้สู้สู้เพื่อแฟนคลับนะครับ1,200มาอีก1,200อีก300ลูกไหลไปลูกไหลไป ไหลไปลูกไหลไปลูกไหลไปลูก นะครับนะ เพื่อแฟนคลับนะกะจะแตกแสนอีกคลิปนะครับผมสงสัยจะไม่แตกอะไรผู้ชมนะแต่ได้กำไรมา40,000แล้วตอนนี้40,000แล้วเฮ้ย40,000 30,000กว่า40,000นะ ก็กำไรอ่ะกำไรไหมเงินไหมเกิน40,000ก็40,000นะ โอ้โห โคตรหมานนะผู้ชมโอ้โห ดวงแม่งดีจริงๆตอนนี้ว่ะนะกำไรลูกแมวนะครับนะวันนี้มีใส่กำไรลูกแมวเหมือนเดิมนะครับอ่ะขอขอบคุณนะครับผมที่รับชมรับฟังเฮียนะครับวันนี้บวกมา30,000 กว่าบาทนะอ่ะก็ยังดีนะดี30,000 40,000เลยอ่ะ ขอขอบคุณนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ